ไปอยู่เมืองไหนก็ต้องหลิ่วตาตามไป จั่งซั้นก็เว้าลาวให้ฟังจักหน่อย
ส่วนใหญ่สิเป็นภาษาอีสานหลายกว่าครับยามเว้านำกัน
แม่นครับเว้าอีสานได้ครับ <laughs>
ถ้าคนบ้านเดียวกันก็ต้องรู้จักเว้ากันให้มันถูก คิโสเหล่จั่งใดก็ได้นำผมครับ
คำว่าบังเนี่ยมีความหมายว่าพี่ชาย เจอแขกกับเจองูให้ตีงูก่อน
คนใดก็ตาม แม้จะเกิดในแผ่นดินไหนก็ตาม แผ่นดินนั้นก็คือเป็นธรณีแม่ของเรา
เป็นบ้านหลังใหญ่
คนอุบลนี่เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับ ไปหม่องใดก็มีแต่คนชวนกินข้าวนำกันเด้อ
เป็นฟูกให้เราได้เทตัวลงไปเหมือนอุบลราชธานี
เป็นคนไทย 100% แล้วแหละ
ผมอยู่แผ่นดินนี้ล่ะผมมีความสุขครับ
ชาติหน้าเกิดมาอยู่บนในแผ่นดินไทยอีกครั้งก็ได้
พหุวัฒนธรรม คือการอยู่ร่วมกันของผู้คนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ และประเพณี โดยเคารพซึ่งกันและกัน และสร้างความเข้มแข็งให้สังคม ผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และมุมมองที่แตกต่าง อุบลราชธานี เมืองแห่งดอกบัวงาม ที่นี่ใช่เป็นเพียงบ้านของวัฒนธรรมอีสานอันเข้มข้น แต่ยังเป็นบ้านของชุมชนชาวไทยเชื้อสายอินเดียที่หยั่งรากลึกในแผ่นดินนี้ จากรุ่นสู่รุ่น พวกเขารักษาประเพณีดั้งเดิม ขณะเดียวกันก็ซึมซับเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง ได้หลอมรวมวัฒนธรรมดั้งเดิมเข้ากับวิถีชีวิตอีสานได้อย่างกลมกลืน สร้างตัวตนที่เป็นทั้งไทย อินเดียในเวลาเดียวกัน แล้วก็เป็นสีสันเติมเต็มให้กับสังคม มีความหลากหลายและงดงาม
เดินทางมาจากดินแดนไกล มาเมืองไทยอยากจะเห็น ได้ยินชื่อเสียงเขาชมกันว่า top 10 จนเราเองก็อยากมา
สวัสดีครับ ผมเภสัชกรฮันนี่มันจันดานะครับ เภสัชกรที่อยู่จังหวัดอุบลนะครับแล้วก็เป็นคนไทย ผมสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ผมเป็นคนไทย generation ที่ 4 ของครอบครัวครับ แม่นครับว่าอีสานได้ครับ <laughs> ตอนมาเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยก็เขาจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชาวไทยซิกนะครับที่เป็นอัตลักษณ์แบบผมมาเปิดกิจการทางด้านร้านยาเพราะส่วนใหญ่นี่ก็คือจะเห็นเปิดร้านขายผ้าหรือว่าเกิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์มากกว่าหลายคนก็จะงงแล้วก็จะมีคำถามด้วยว่าเดี๋ยวนี้ที่เขาให้คนรูปร่างอัตลักษณ์แบบผมเนี่ยก็คือเขาจะเรียกว่าแขกเนาะเปิดร้านยาแล้วเหรอ เพราะว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าเราไม่ใช่คนไทยครับเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีบัตรประจำตัวประชาชนเลข13หลักมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันตั้งแต่เกิดเลยสิทธิ์อะไรที่คนไทยมีเราก็มีหมด เราก็เลยไม่เคยคิดว่าเราไม่ใช่คนไทย บางทีสังคมอาจจะมองเราไม่เหมือนที่เรามองตัวเอง
สวัสดีครับ ชื่อรูบี้อายุ 29 แล้วก็เกิดที่อุบล โตที่อุบลครับ แต่ว่า background เป็นคนปัญจาบี ตอนนี้สอนภาษาอังกฤษเด็กๆ แล้วก็เป็นฟุตบอลโค้ชที่ Academy อยากแชร์อาหารอินเดียให้ทุกคนได้ทาน ก็เลยมาลองทำร้านอาหารกับที่ครอบครัวครับทำด้วยกัน ทั้งชีวิตก็คืออยู่อุบลมาเนาะก็รู้สึกตลอดว่าเราอยากทำอะไรให้อุบลราชธานีตลอด เวลาเจอเรื่องที่ไม่โอเค หรือว่าเรื่องที่เราคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีเนี่ยรูบี้ก็จะพยายามยืนหยัดเพื่อพวกเขา รูบี้จะเล่าว่าถ้าอยู่มาแล้วครั้งหนึ่ง you อาจจะติดใจแล้ว you อาจจะกลับมาบ่อยๆก็ได้ เพราะรูบี้รู้สึกว่าไม่มีที่ไหนเหมือนเมืองไทยเลย เมืองไทยฟรีมาก คุณสามารถใช้ชีวิตที่ modern ควบคู่กับชีวิตที่ laid back laid back ก็คือ chill you don't have to worry about anything you ไม่ต้อง serious you ไม่ต้อง you จะทำอะไร you ก็ลุกขึ้นมาทำได้ you ไม่ต้องไปขออนุญาตหรืออะไรเงี้ยแบบ it's not like you stay in foreign countries that you have to ask for everything. Thailand still has freedom มันยังมีอิสรภาพอยู่ ที่สำคัญสุดคือ general population ทุกคนเนี่ยจะมีความสามัคคี มีความ unity กัน ไปไหนทุกอย่างก็ง่ายครับ เพราะว่าทุกคนยิ้ม เราก็ยิ้มต่อ ทุกอย่างมันง่าย ทุกอย่างมัน flow ของมัน
สวัสดีครับผมอภิชาติสัจเดลอยู่อุบลราชธานีนะครับ เป็นคนสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยครับผม ผมประกอบอาชีพขายเฟอร์นิเจอร์ครับแล้วก็ค้าส่งสินค้าครับผมเวลาอยู่กับเพื่อนๆในอุบลก็ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย แต่ส่วนใหญ่สิเป็นภาษาอีสานหลายกว่าครับยามเว้านำกัน สังคมคนอุบลก็คนอุบลนี่เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับ ไปหม่องใดก็มีแต่คนชวนกินข้าวนำกันเด้อความฮักแพงความมีน้ำใจของหมู่บ้านเฮานี่ครับหม่องใดก็ฮักกันเห็นหยังเห็นไผลำบากก็ซอย ความมีน้ำใจของคนอุบลนี่สุดยอดแล้วครับผม ภูมิใจมากครับ ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนอุบลราชธานีนะครับ ภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของนี่แหละครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฮาดิปซิงห์สัจจาธนสุวรรณ เป็นชาวไทยซิกที่เกิดอยู่ในประเทศไทยครับ ที่มาอยู่ในอุบลก็ได้ประมาณ 50 กว่าปีแล้ว อยู่อุบลใหม่ๆ ภาษาลาวผมจะไม่รู้เลย หลังจากนั้นมาก็ได้มีโอกาสพยายามศึกษาเรียนรู้ภาษาเพื่อที่จะตอบสนอง แล้วเราคุยเข้าใจก็ว่า ถ้าคนบ้านเดียวกันก็ต้องฮู้จักเว้ากันให้มันถือขี้มันจังสิแมน จังสันผมก็ปัจจุบันโสเลจังไหนก็ได้น้ำผมครับ
และวันนี้ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม ฮินดู หรือซิก หรือแม้แต่คุณจะโพกผ้านุ่งสาลีแบบนี้ก็ตาม หากคุณเกิดในประเทศไทยและพูดภาษาไทย เราคือคนไทยเหมือนกัน หรือแม้หากเราจะคุ้นชินกับการเรียกพี่น้องชาวไทยเชื้อสายอินเดียนว่าแขก เขาก็คือแขกบ้านเดียวกันกับเรานั่นเองค่ะ
จนมายืนบนแผ่นดินเมืองไทย ดียังไงจึงได้รู้ มีแต่รอยยิ้มทักทายให้ใจฟู เมืองไทยมีเรื่องดีๆอยู่มากมาย
ตอนแรกนี่ก็แอบโกรธนะทำไมเรียกเราว่าอาบังในเมื่อเราเป็นคนไทยเหมือนกันเรียกเราว่าคนไทยก็ได้เรียกเราว่าพี่ก็ได้อย่างมากก็เรียกเราว่านายห้างก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ที่จริงคำว่าอาบังเนี่ยไม่ได้เป็นคำดูถูกนะครับแต่ว่าคำว่าบังเนี่ยที่จริงมีความหมายว่าพี่ชาย ที่จริงคำว่าบังเนี่ยเขาจะใช้เรียกเท่าที่ผมเข้าใจก็คือปากีสถานกับบังกลาเทศเดี๋ยวนี้ก็เลยถ้ามีคนเรียกบ้างเราก็ถือว่าเขาเรียกเราว่าพี่ก็แล้วกัน
อาจารย์ก็บอกว่า คำว่าแขกนี้จะเป็นคำหนึ่งอาจจะตามที่ผมได้รับรู้มาก็ว่าเป็นคำพระราชทานบุคคลที่มาเยือนหาเราคือแขก ทางตะวันออกกลางมาบ้านเราเราก็จะเรียกว่าแขกเราลองสังเกตดูนะครับในข้าราชการบางทีมีบุคลากรที่มาจากต่างประเทศเขาก็ยังเรียกเลยว่าเป็นแขกของทางรัฐ มาเยือน บุคคลใดที่เรียกผมว่าแขกเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจคำว่าแขกคืออะไรครับนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับรู้จากอาจารย์ที่เขาเคยสอนภาษาไทยครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเขามี สุภาษิตเนาะเห็นแขกก็เห็นงูให้ตีแขกออกให้ตีแขกก่อนจังตีงูเนาะครับ แต่ผมว่าคุมือนี้มันอาจจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับจะเห็นแขกหรือเห็นงูก็อย่าตีซะครับตีแขกก็ผิดกฎหมายตีงูก็ผิดเวรกรรม คนเฮานั่นอย่าไปที่หน้าตาครับผมเฮาอยู่ บ้านเดียวกันเมืองเดียวกันกินข้าวนำกันฮักแพงกันคนแขกก็คือคนคือกันครับคืนให้สังคมเขาก็คืนครับให้ความฮักความแพงเขาก็ให้ครับเขาบ่แม่นคนที่จะไปคดโกงไผหรือไปเอาเปรียบไผทุกคนก็รักษาผลประโยชน์ของเจ้าของนะครับ
อยากจะไปไหน ไม่ต้องกลัวอด บ้านเมืองสวยงามร้านรวงเรียงราย แขกจากต่างแดน ต่างก็ซาบซึ้งน้ำใจ คนไทย take care อย่างดี
แล้วก็ความหลากหลายที่บ้านผมนะครับถึงแม้ผมจะเกิดในครอบครัวคนซิก ผมก็บูชาพระพิฆเนศผมกราบพระทุกวันมีโอกาสผมไปปฏิบัติธรรมถือศีลห้าที่บ้านผมก็มีตีจูเอียะเทศกาลตรุษจีนผมก็จะไหว้ตีจูเอียะแล้วก็ไหว้สายสิงเอียะตอนกลางคืนถ้าสังเกตดูจากหน้าร้านผมจะมีโคมแดงไม่ใช่ร้านคนจีนครับเป็นร้านคนแขกครับแต่ว่าชอบความหลากหลาย แล้วก็ทุกศาสนาสอนให้แบ่งปันความรักไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อถือจากใจผมนี่แหละครับ
जन्म जन्म के किलविख जाही।
Involve กับวัดซิกใช่ไหมครับเวลามีกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมอะไรเขาก็ชวนเราไปร่วมตลอดครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้ช่วยว่างั้นนะครับในการที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมของทางด้านชาวซิกในจังหวัดอุบลครับ ผมก็จะไปวัดก็เกือบทุกอาทิตย์นะครับเราก็จะตื่นเช้าแล้วก็ไปที่วัดแล้วก็ไปฟังเขาสวดมนต์นะครับแล้วก็ไปนั่งรับประทานอาหารจากโรงครัวพระศาสดานะครับแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็จะถือว่าเป็นวันครอบครัวเพราะว่าในกิจวัตรประจำวันเนาะบางทีเนี่ยเราลืมให้ความสำคัญเกี่ยวกับ Family Life นะครับวันอาทิตย์ก็เลยเป็นหนึ่งวันที่เราใช้ ในการอยู่ร่วมกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพี่ฮันนี่ก็พาเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมศาสนาซิกจังหวัดอุบลราชธานี หรือเรียกง่ายๆก็คือวัดซิกนะคะ แห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ
คนไทยใจดีคอยห่วงใยดูแล ไม่เหมือนที่เคยเจอจากเมืองไหน อยู่ใกล้ชิดเพื่อนบ้านกันเอาใจใส่
เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของการ
เดือดร้อนไม่สบายก็รวมกัน
ทำโรงทานด้วย นั่นแสดงว่าในส่วนของศาสนาซิกเราเชื่อมั่นในเรื่องของการให้แล้วก็การแบ่งปันใช่ไหมคะคุณพ่อ
เหตุการณ์เมื่อมีอุบัติภัยทางเราจะรวบรวมชาวไทยซิกอุบลก็จะมีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือ อย่าง ภรรยาผมก็อยู่ในกาชาดก็มีโอกาสได้ทำ สิ่งนี้มีประโยชน์ให้กับ สังคมไทย
จากกิจกรรมที่เราทำที่วัดซิกร่วมกันแล้ว คุณแม่เองก็ยังมีการให้แล้วก็แบ่งปันนอกรอบอีกด้วยใช่ไหมคะ
แม่ก็อยู่ในกาชาดมาก็10 กว่าปีแล้วค่ะมาสมัครเป็นจิตอาสา
ปาดิดาดาปาปาดิดาดา
ทราบว่าศาสนาซิกเนี่ยค่ะก็จะสอนให้เราเชื่อมั่นในเรื่องของความเท่าเทียมกัน การแบ่งปัน การให้แล้วก็ความสามัคคีใช่ไหมคะ
จะสังเกตได้เลยครับหลักๆโรงครัวของพระศาสดาที่เราจัดขึ้น ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราแสดงความเท่าเทียมกันด้วยให้ทุกคนนั่งพื้นราบเท่ากันถึงแม้ว่าคุณจะรวยขนาดไหนหรือว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีทรัพยากรทางด้านเงินหากคุณเข้าวัดแล้วคุณก็นั่งพื้นเช่นเดียวกันกับผู้อื่นแล้วก็ทานอาหารร่วมกันนี่คือหนึ่งใน สิ่งที่แสดงถึงความเท่าเทียมกัน
ปาปาปาดิดาดา ปาดิดาดาปาปาดิดาดา ปาปาปาดิดาดา ปาดิดาดาปาปาดิดาดา
จากภาษาที่แตกต่างสู่สำเนียงอีสานที่คุ้นเคย จากความเป็นคนแปลกหน้าสู่การเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพราะความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่งดงาม และความเป็นไทยนั้นไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเชื้อชาติหรือสีผิว แต่อยู่ในหัวใจของทุกคนที่รักและรู้คุณของแผ่นดินนี้
แผ่นดินไทยก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับ It's my motherland ก็คือ my homeland แผ่นดินนี้ให้ผมอะไรบ้าง แผ่นดินนี้ให้ที่อยู่ผม ให้ที่อยู่กับบรรพบุรุษผม ให้ความยุติธรรม ให้ความเสมอภาค แล้วก็สำคัญที่สุดครับ ให้พวกผมทำมาหากินบนผืนแผ่นดินนี้จนเติบใหญ่ได้ ตั้งแต่รุ่นแรกที่คุณปู่มาอยู่ ถึงรุ่นที่ 4 ที่เป็นลูกผมแล้วครับ ให้การปกป้องด้วยกฎหมาย กฎหมายปกป้องพวกเราทุกอย่างเหมือนที่ปกป้องคนไทยทุกคนครับ ผมฮักเมืองไทยบ่ครับผมฮักหลายครับ เพราะว่าผมอยู่แผ่นดินนี่แหละผมมีความสุขครับ อยู่อุบลผมก็มีความสุขหลายครับ จังหวัดอุบลเป็นจังหวัดที่ใหญ่ก็จริงเด้ครับ แต่ว่าได้ทั้งชีวิตของ City Life ก็คือชีวิตในเมืองขับข้ามน้ำมูลไปน้อยเดียวก็ ริมน้ำ ธรรมชาติทุ่งนาเห็นเบิดซุอย่างครับอยู่จังหวัดอุบลครับ คนบ้านเดียวกันก็คือเราอยู่บ้านเมืองเดียวกัน เราแชร์วัฒนธรรมเดียวกัน เราแชร์ ภูมิทัศน์ของจังหวัดนั้นเดียวกัน เราแชร์ประเพณีของจังหวัดด้วยกัน เราทำบุญร่วมกัน เราแบ่งปันซึ่งกันและกัน เราอุดหนุนสินค้าในพื้นเมืองเราซึ่งกันและกัน ความหมายของคนบ้านเดียวกันก็คือคนบ้านเดียวกันก็ต้องช่วยคนบ้านเดียวกัน จะเป็นศาสนาไหนจะเป็นวัฒนธรรมไหน จะเป็นชาวไทยอินเดียน จะเป็นชาวไทยเวียด จะเป็นชาวไทยลาว จะเป็นชาวไทยแท้หรือว่าเป็นใครก็ได้อยู่ในบ้านเดียวกันก็คือฮักแพงกันซอยเหลือคนบ้านเดียวกันของเจ้าของ ให้ความสามัคคีความกลมเกลียว ความฮักแพงมันเกิดขึ้นในบ้านเฮาครับผม
เมืองไทยเป็นเมืองที่มีพหุวัฒนธรรมนะครับ เป็นเมืองที่สงบ เป็นเมืองที่เขาให้นามว่า The Land of Smile เพราะว่ามันเป็นความจริง สังเกตว่าไม่ใช่แค่คนอุบลอย่างเดียว แต่ว่าคนทั่วประเทศประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดทั้งในแม้ว่าเขาจะมีปัญหาส่วนตัวหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าเวลาเขาเห็นผู้อื่นเนี่ยจะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะครับ
Pa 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 di da da, pa di da da, pa pa di da da, pa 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 di da da, pa di da da, pa pa di da da.
เป็นบ้านครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ เป็นบ้านที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ เป็นบ้านที่ มีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม เป็นบ้านที่มี freedom หรือว่ามีเสรีภาพในหลายแง่ที่บางเมืองเนี่ยอาจจะไม่มี เป็นบ้านที่ช่วยเหลือแล้วก็เอื้อเฟื้อกัน คือวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไร คุณไปที่ไหนเนี่ย คุณไปขอความช่วยเหลือ 99% คนคนนั้นนี่จะช่วยคุณ ไอ้นี่คือเมืองไทยครับ ถึงแม้ว่าคุณเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคุณเป็นคนไทยเนี่ย ถ้าคุณขอช่วยเหลือกับใครก็ได้ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ คุณไม่โดนปฏิเสธ เขาจะช่วยคุณด้วยความเต็มใจของเขา ผมเป็น generation ที่ 4 ผมภูมิใจมากที่บรรพบุรุษผมได้มาปักหลักปักฐานที่เมืองอุบล ภูมิใจมากครับ
รูบี้ภูมิใจมากที่ได้เกิดที่แผ่นดินนี้ใช่แต่ว่ารูบี้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าภูมิใจเพราะเป็นคนไทยหรือภูมิใจเพราะว่าเป็นคนอินเดียที่มาเกิดอยู่นี่รูบี้รู้สึกว่ารูบี้ไม่ใช้คำว่าภูมิใจดีกว่าใช้คำว่า grateful grateful คือรู้สึกขอบคุณที่ทำให้เราได้เติบโตที่ทำให้เราได้เป็นประโยชน์แล้วก็ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับชีวิต ที่เป็นเหมือนเป็นฟูกให้เราได้เทตัวลงไปเหมือนอุบลราชธานี ครับ รูบี้รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมา diverse เพิ่งจะเริ่มมี diversity เพิ่มขึ้นแล้ว ผู้คนเนี่ยกำลังค่อยๆปรับตัวกับเรื่องนี้ อาจจะมีหลายคนที่ยังปรับตัวกับเรื่องนี้ไม่ได้ยังมีการจำแนกการ divide การ judge การตัดสินคนที่ภายนอกแต่ว่ารูบี้รู้สึกว่าเรื่องนี้จะเปลี่ยนยิ่งเวลาผ่านไปเรื่องนี้จะเปลี่ยนรูบี้รู้สึกว่าถ้าเราเริ่มจากเด็กถ้าเราให้ทัศนคติที่ถูกต้องว่า สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็คือมนุษย์คนก็คือคนไม่ว่าจะจากที่ไหนอย่างเดียวที่เป็น barrier อย่างเดียวที่เป็นปัญหาระหว่างเขากับเราคือภาษา วันที่เราเข้าใจเขารู้ว่าข้างในเขาเป็นยังไงเราก็จะรู้เลยว่าคนทุกคนเหมือนกัน แล้วถ้าเรามาถึงจุด understanding นี้ได้ว่าทุกคนก็คือคนคนก็คือเหมือนกันข้างใน รูบี้รู้สึกว่าไอ้ ความ multiculture ความ diversity เนี่ยจะอยู่ด้วยกันแบบอย่างมีความสุขมากเลยครับ
สำคัญที่สุด ปลื้มใจตัวเองว่าผมเกิดในรัชกาลที่ 9 และปัจจุบันผมก็ยังอยู่ในรัชกาลที่ 10 และผมปลื้มกับ พระมหากษัตริย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยคุ้มครองให้เรามีชีวิตลูกหลานผมอยู่สุขสมบูรณ์ดี ครับผมว่า คนใดก็ตาม แม้จะเกิดในแผ่นดินไหนก็ตามแผ่นดินนั้นก็คือ เป็นธรณีแม่ของเรา ช่วงแห่เทียนทุกปีผมจะจัดแจกน้ำแจกไอติม ให้รับรู้ อย่างน้อยผมก็มองว่าผมอยู่บนแผ่นดิน มีได้ทำสิ่งนี้ เมื่อมีโอกาสเล็กน้อย ผู้ที่ ด้อยกว่าเราแบ่งเขาสัก 5% 3% เขาจะดีใจมากเพราะเขาได้อยู่ เขาได้กินเขาได้อิ่ม เรามีความสุขเพราะเราจะอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกันก็ขอให้ทุกคนมีกระจิตกระใจ ที่ดูแลใน ผู้ที่ด้อยกว่าเราอย่ามองสูงกว่าเราเราสูงกว่าเขาอยู่ เรามีมากกว่าเขาสิ่งหนึ่งที่เราไปใช้เงิน ทางที่ไม่ถูก ลดหน่อยเรามาใช้ทางนี้ จะได้บุญกุศล และอุทิศบุญไว้ให้กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีด้วยทำให้มี โอกาสชาติหน้าเกิดมาอยู่บนในแผ่นดินไทยอีกครั้งก็ได้ครับ
จากแขกผู้มาเยือนในวันนั้น สู่การเป็นคนไทยอย่างเต็มภาคภูมิในวันนี้ คนไทยที่พร้อมจะส่งมอบสิ่งดีๆคืนสู่สังคมไทย พลเมืองไทยที่เชื่อมั่นในคำว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และพี่น้องไทยที่ยึดมั่นในพลังของคำว่าให้และการแบ่งปัน
เดินทางมาจากดินแดนไกล มาเมืองไทยอยากจะเห็น ได้ยินชื่อเสียงเขาชมกันว่า top 10 จนเราเองก็อยากมา
เราไม่จำเป็นต้องลืมรากเหง้าของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหม่ แต่เราสามารถนำสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองวัฒนธรรมมาผสมผสานกัน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ต่อทุกคน เพราะความแตกต่างไม่ใช่ความแตกแยก แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเติบโตร่วมกัน
ผมรักแผ่นดิน แผ่นดินไทย นี่เป็นที่อยู่ ที่ผมหายใจ ที่ผมโตมาตั้งแต่เด็ก เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง เลี้ยงครอบครัวจนมีลูกจนมีหลาน ผมต้องขอขอบคุณแผ่นดินไทยที่ให้สิ่งเหล่านี้ให้บารมีให้ทุกอย่างได้รักษาเราไว้ด้วยครับ
I'm okay อยู่เมืองไทย สุขกายสบายใจ ไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม วันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน
จากอุบลราชธานีสู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย และจากประเทศไทยสู่ทั่วโลก เราสามารถร่วมกันสร้างสังคมที่ทุกคนเรียกว่าบ้านได้อย่างภาคภูมิ สังคมที่ความแตกต่างหลากหลายไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นพลังในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพราะเราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติวิธี บนวิถีแห่งพหุวัฒนธรรม ทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ ให้ใครสักคนมาหลงรักเมืองไทย แต่สิ่งที่ได้จะเป็นบทเรียนให้เราเปิดใจยอมรับ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะมาจากไหน หรือมีภูมิหลังอย่างไร เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษยชาติเดียวกัน และนี่คือ Thailand Long Stay We are global citizen and we love Thailand สวัสดีค่ะ
I'm okay อยู่เมืองไทย สุขกายสบายใจ ไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม วันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม จะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคน